คุณเคยแปลกใจไหมว่าทำไมการพบเจอใครบางคน มันถึงทำให้เรารู้สึกพิเศษมากกว่าคนทั่วไป เหมือนมีแรงบางอย่างดึงดูดและเหนี่ยวนำให้คุณละสายตาออกจากเขาไม่ได้ ทั้งรอยยิ้มการพูดจาจนคุณหยุดคิดถึงเขาไม่ได้ รู้สึกถูกชะตาและคุ้นเคย รู้นิสัยใจคอกันเหมือนกับเคยรู้จักกันมาก่อน มีสัมผัสสามารถสื่อสารความรู้สึกถึงกันและกันได้ แม้ไม่ได้พูดกัน รู้สึกห่วงใยหวังดีอยากไปอยู่ใกล้ๆคอยดูแล แต่เมื่อต้องแยกจากพลัดพรากหรือว่าห่างไกลกัน ก็รู้สึกเหมือนบางอย่างในชีวิตขาดหายไป มันโหยหามันคิดถึง มันรู้สึกว่างเปล่าในใจ แต่เมื่อได้มาพบกันจิตใจมันก็รู้สึกเป็นสุขอบอุ่นใจ ราวกับได้พบเจอสิ่งสำคัญของชีวิตที่ตามหามานาน มีความเชื่อทางปรัชญาศาสนาอธิบายความเชื่อมโยงนี้ว่า ดวงจิตของมนุษย์เป็นสิ่งที่เก่าแก่และมีมาเนิ่นนาน และวนเวียนกลับมาใช้ชีวิตหลายครั้งหลายหน ในทุกๆการกระทำความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์หรือว่าผู้คน จะถูกบันทึกข้อมูลเอาไว้ในดวงจิต ที่เป็นเหมือนแหล่งพลังงานที่ลึกลับและซับซ้อน และเมื่อได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราจะถูกเหนี่ยวนำให้รู้สึกคุ้นชินกับข้อมูลเดิมๆ ทั้งความชอบพอ รักใคร่ ความรู้สึกสนใจหรือว่าโกรธเกลียด ผู้คนที่เราพบเจอในชีวิต ทั้งเราและเขาต่างจะจำกันได้ในระดับของจิตวิญญาณ เราจึงรู้สึกคุ้นเคยกัน ถูกดึงดูดให้เข้าหากัน เหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว เส้นทางในชีวิตของเรามีบางส่วนที่ถูกลิขิตด้วยการกระทำจากชีวิตในชาติที่แล้ว ให้ได้มาพบเจอกัน แต่เส้นทางเดินหลังจากนั้น มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในปัจจุบันและผลกรรมที่ทำร่วมกันมา หากคุณเคยรักและผูกพันกับใครสักคน อย่างฝังแน่นและลึกซึ้งในจิตใจ คนที่สามารถทำให้คุณเชื่อใจ ร้องไห้ หรือว่าตายแทนได้ นั่นเป็นสัญญาณที่ทรงพลังที่บอกถึงการกลับมาพบกันของดวงจิตที่เคยผูกพัน ในชีวิตนี้เราไม่เคยพบใครโดยบังเอิญ แต่เป็นการผูกเกี่ยวพันกันของเหตุและปัจจัยจากในอดีต หากในชีวิตนี้คุณได้เกิดมาพบเจอกัน และได้เดินร่วมทางชีวิตไปด้วยกันอีกครั้ง นั่นเป็นเพราะคุณมีจิตและพลังงานที่ยังเชื่อมโยงถึงกัน เสมอและเท่าเทียมกัน แต่ถ้าคุณต้องแยกทางหรือว่าจากลากัน นั่นแสดงว่าคุณกับเขาได้หมดบุญหมดวาสนา หมดเวลาของเหตุที่มาเจอกัน หมดพันธะทางใจ หรือพลังงานไม่เสมอกันที่จะทำให้อยู่ด้วยกันได้อีกต่อไป เส้นทางชีวิตมันยาวไกลแสนไกลและทุกหัวใจมีบทเรียน มีการเรียนรู้และการตัดสินใจเลือกเส้นทางเดินของตัวเอง การได้พบใครสักคนที่ทำให้เรารู้สึกรักทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด ใครสักคนที่ทำให้เราได้รู้จักความสุขและความทุกข์ มันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของจิตวิญญาณของเรา หากคุณและเขายังได้เดินทางไปด้วยกัน จงรักษากันและกันให้ดีที่สุด แต่หากต้องจบกันไป มีเหตุให้แยกทางกัน สถานการณ์หรือเวลายังไม่ใช่ สิ่งดีที่สุดที่คุณทำได้ คือปลดปล่อยตัวเองออกจากอดีต และโชคชะตาเก่าๆ ทำความเข้าใจและเรียนรู้ที่จะเดินต่อไปอย่างมีศรัทธาอีกครั้ง ว่าคุณจะสร้างชีวิตและเหตุแห่งความสุขขึ้นมาใหม่ในปัจจุบัน เพื่อให้โลกนี้นำพาคุณไปพบเจอกับใครบางคน ที่เป็นเหตุของความสุขอีกครั้งในช่วงเวลาต่อไป